สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะจ้าเป็นใดแน่เนาะฝนตกทั้งบ้านเปียวจังหวัดกำแพงอำเภอคลองลานน้ำท่วมเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อขอให้น้ำหายไปไวๆเด้อมาท่วมอย่างตอนเดือนกุมภาเนาะบัดนี้ นั่นละจ้าเดี๋ยวเปียวจะมา เล่าถึงวิดีโอที่อ่านี่จะเป็น ตอนจบแล้วเนาะค่ะเนาะเรื่องราวที่เปียวเล่านี่คือเป็นเรื่องราวที่ ให้แง่คิดใน การใช้ชีวิตแล้วก็ ของ เมียฝรั่งแต่ละคนเนาะค่ะเนาะเรื่องราวของแต่ละคนจะต่างกันออกไปนะคะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็คิดเอาพิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อก็เล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าผิดพลาดประการใดเปียวก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ เปียวก็แค่ต้องการสื่อให้รู้นะคะว่าสิ่งที่เปียวพูดมันมีอยู่ใน โลกแห่งนี้ค่ะ แต่ก็เป็นส่วนหน่อยเนาะค่ะเนาะกับบ่ได้ว่า จุดประสงค์เฮ็ดอีหยังหรอกค่ะแต่ว่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะพูดถึงเรื่องสาวน้อยบ้านนาคนนี้เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เพิ่นเนาะค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะคะแล้วก็ต่อสู้มาหลากหลายอย่างนะคะแล้วก็สามีก็บ่ได้เป็นอย่างปกที่ทั่วไปเหมือนคนอื่นนะคะ ถามว่าเราใจดีบ่เราก็ใจดีนะคะแต่ว่า มาตรฐานของคนเฮามันแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ความสุขของคนเฮาก็ต่างกันนะคะ ในช่วงอายุของแต่ละคนก็ต่างกันนะคะในอายุยี่สิบเฮาอาจจะต้องการความรักในอายุเริ่มขึ้นมาถึงสามสิบ เฮาอาจจะอยากท่องเที่ยวหรืออยากจะไปเห็นโลกกว้างนะคะหรืออยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ในอายุสี่สิบเฮาอาจจะเป็นอีหยังที่แบบพอเพียงอยากอยู่แบบสบายๆ อยากอยู่แบบไกลสิ่งใดที่เฮ็ดให้เฮามีความสุขนะคะถ้าห้าสิบขึ้นไปอาจจะนั่งมองความสำเร็จของลูกหลานอีหยังประมาณนี้นะคะ เปียวคิดว่า สาวน้อยบ้านนาคนนี้ก็คงเช่นกันนะคะหลังจากที่เพิ่นต่อสู้อย่างมาหลากหลายอย่างนะคะเปียวเล่าย่อให้กระชับขึ้นนะคะ แล้วเพิ่นก็บ่ได้มีเพื่อนหรือสังคมอีหยังมากมายนะคะส่วนมากก็จะใช้เวลาอยู่กับสามีนะคะแล้วก็เก็บของป่าไปขายแล้วก็ ก็กินตามที่มีนะคะแล้วก็พอได้เงินมาก็เฮ็ดของขายเล็กๆน้อยๆอิหยังซี้นะคะมาถึงจุดๆหนึ่งเพิ่นคงจะรู้สึกอิ่มโตนะคะเพิ่นก็เลยมีความเห็นว่าคงถึงเวลาที่เราจะต้องเฮ็ดอิหยังแล้วเพิ่นก็เลยคุยกับสามีนะคะว่าเธอคิดเห็นเป็นจั่งใดกับเรื่องในชีวิตของเราเธอยังอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับฉันบ่หรือว่าสิวางแผนอนาคตอิหยังให้ฉันบ่อยากสิแต่งงานหรือว่าอยากมีครอบครัวด้วยกันบ่อิหยังซี้นะคะเขาก็อยู่นี่เนาะค่ะฝรั่งแฟนเขาจะคุยกันนะคะว่าความคิดเห็นของผู้หญิงเป็นจั่งใดผู้ชายเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคือเขาจะคุยแบบเปิดใจคุยกันนะคะอันนี้เปียวบ่รู้ว่าแต่ละครอบครัวเป็นบ่นะคะครอบครัวเปียวก็เป็นค่ะนั่นล่ะค่ะหลังจากที่เขามาคุยกันเนาะค่ะผู้ชายบอกว่าผู้ชายอายุหลายแล้วบ่ได้อยากมีลูกเพิ่มแล้วก็บ่อยากแต่งงานกับไผผู้ชายคนนี้บอกว่าชีวิตที่เขามีอยู่ในทุกวันนี้เขาก็มีความสุขดีแล้วอ่าเขาเข้าป่าอ่าหรือว่าไปตกปลาหรือว่าไปชมธรรมชาติแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็นั่งอยู่หน้าทีวีดูหนังดูละครคือชีวิตเขาเพียงพอแล้วนะคะเขาบ่ต้องการอิหยังอิหยังซี้นะแล้วส่วนผู้หญิงล่ะต้องการอิหยังผู้หญิงบอกว่าอยากมีครอบครัวหรือหรือบ่ซั้นก็ให้อยากให้สามีนะคะวางแผนเฮ็ดอิหยังให้เขาแหน่ในเมื่อเขามาใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานแล้วมันก็ห้าปีแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากที่มาอยู่นำกันห้าปีนะคะก็ตัดสินใจคุยกันนะคะผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าใช้เวลาไปก่อนนะคะพอยืดระยะเวลานานออกไปผู้หญิงคนนี้ก็เลยมีความเห็นว่านับมื้อเขาก็เฒ่าไปหน้าเขาบ่สามารถออกไปเห็นโลกกว้างหรือว่าได้เรียนรู้เพื่อนใหม่อิหยังคือชีวิตเขามันอยู่แค่ตรงนี้นะคะเขาก็เลยมีความคิดเห็นว่าเอาซี้ซะถ้าเป็นไปบ่ได้เขาขอกลับไปอยู่บ้านได้บ่ผู้ชายคนนี้นะคะข้อดีของเขาอิหยังรู้บ่เขายอมค่ะถามว่าเขาฮักผู้หญิงคนนี้บ่เขาก็ฮักในแบบของเขาแต่เขาก็บ่สามารถเปลี่ยนอิหยังได้ไปมากกว่านี้นะคะเขาก็เลยเปิดใจคุยกันผลสุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าถ้าเธอคิดถึงฉันเธอกลับมาหาฉันเด้อฉันจะไปถ่าเธออยู่บ้านเขาก็เลยตัดสินใจแยกย้ายกันนะคะผู้หญิงคนนี้ก็เลยกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกอ่าถามว่าผู้หญิงคนนี้มีคนอื่นบ่ผู้หญิงคนนี้ก็บ่มีไผอะค่ะเขาก็ยังฮักกันอยู่ก็ใช้ระยะเวลาคุยกันติดต่อกันเป็นบางครั้งคราวคือความรักบางคู่นะคะบ่ได้สมหวังทุกอย่างแล้วก็บ่ได้ลงโตทุกอย่างแต่เขาก็พยายามพลิกแพลงนะคะเพื่อที่จะให้คู่ของเขาไปรอดนะคะ อ่าเฮาบ่รู้นะคะว่าอนาคตข้างหน้าชีวิตคู่สิเป็นจั่งใดแต่คนทุกคนนะคะเปียวเชื่อว่าอยากให้คู่ของตัวเองเดินไปในทางที่ที่ perfect แล้วก็สวยหรูนะคะแต่ในเมื่อมันมาถึงจุดจุดหนึ่งคือจุดอิ่มตัวของคู่ชีวิตนะคะทุกคนก็ต้องมามองย้อนดูตัวเองว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่ทุกวันนี้เฮาเฮ็ดเพื่อไผเฮามีความสุขดีบ่นะคะถึงจุดจุดหนึ่งมันก็คือคำตอบให้ตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮาเฮ็ดเพื่อไผเฮาเฮ็ดเพื่ออิหยังแล้วเฮาสบายใจดีบ่ถ้าอิหยังก็ซ้ำมันเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดให้เฮารู้สึกอึดอัดมันเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดให้เฮารู้สึกบ่ได้มีความสุขในสิ่งที่เฮาทำอยู่เฮาก็ต้องปล่อยมือแม่นบ่คะพี่น้องคะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดกับเรื่องที่เปียวเล่านะคะเรื่องที่เปียวเล่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เปียวอยากออกมาให้ทุกคนฟังนะคะว่าพี่น้องทุกคนมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดสามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะคู่ชีวิตบ่เฮาบ่สามารถออกแบบได้ทุกคู่นะคะแล้วก็ทุกคนเฮาก็มีทางเลือกที่แตกต่างกันนะคะคือบ่สามารถเอาไปเปรียบเทียบว่าคู่ของคนนี้คือเป็นแบบนี้คู่ของคนนี้คือเป็นแบบนี้คือเส้นทางของแต่ละบุคคลแต่ละคนที่เลือกเดินแล้วก็เลือกคู่ชีวิตก็คือการที่เฮาเลือกรองเท้ามาใส่เท้าเฮาอะค่ะถ้ารองเท้าคู่ใดเฮาใส่แล้วเฮาสบายใจเฮาใส่แล้วเฮานิ่มไปได้ไกลเฮาก็ใส่แต่หากเฮาใส่แล้วเฮารู้สึกเจ็บมันหนีบแล้วมันเฮ็ดให้เฮาอึดอัดเฮาก็ต้องหยุดใส่แม่นบ่คะพี่น้องคะเหมือนคู่สาวน้อยบ้านนาคนนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวทุกวันนี้เพิ่นก็ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเก็บผักเก็บหญ้าแล้วก็อยู่แบบปลูกผักอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เลี้ยงตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะนั่นล่ะค่ะพี่น้องเปียวก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะดูแลสุขภาพถ้าเปียวเว้าอีหยังผิดพลาดเปียวก็ต้องขออภัยเปียวขอขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้เปียวเสมอมานะคะเปียวซาบซึ้งทุกๆคนค่ะแต่เปียวก็ซ่าในการไปหาผู้ใดเปียวต้องกราบขออภัยอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started.